ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ น้องๆเชื่อไหมครับว่าของเล่นทำเองได้โดยเราไม่ต้องซื้อ อยากรู้ไหมครับว่าใจใสกับใจกล้าเนี่ยเขาทำของเล่นเองยังไง เราตามไปดูเขากันเลยนะครับ
ใจใสพับกระดาษ กระดาษสี่เหลี่ยม ผืนผ้า หนึ่งแผ่น พับครึ่งเป็นแกน แนวนอน แนวตั้ง แล้วพับเข้ามุม สามเหลี่ยมจริงจัง จากหน้ามาหลังให้ดูแหลมดี พลิกฐานข้างล่างพับขึ้นเป็นหมวก ไม่ทำลวกลวก พับมุมเร็วรี่ พับครึ่งกึ่งกลาง วางฐานให้ดี ดึงออกทันทีเป็นเรือสำเภา แม่ค่อยพาพับทีละขั้นตอน ตั้งใจตามสอนกระดาษพับเข้า ของเล่นทำเองเก่งดีที่เราทำได้ไม่เหงาเรื่องเล่นเป็นงาน
เตรียมกระดาษให้พร้อมนะครับ เราไปพับกระดาษกันเลย เราพับตามยาวนะครับหนึ่งทบ เราก็เอามาพับอีกครึ่งหนึ่ง น้องๆจะเห็นรอยตรงนี้นะครับ เราพับมาเลยครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆ เราก็พับส่วนที่มันเหลือเนี่ยขึ้นมาเลยครับ พับเก็บเข้ามาอย่างนี้นะครับ น้องๆเปิดออกมาครับ เปิดออกมาแล้วก็พับกลับให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ทำทุกอย่างกลับไปเป็นสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่ง น้องๆพับกลับมาให้เป็นสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นแล้วครับน้องๆ หนึ่ง สอง สาม ตึง เราจะได้เป็นเรือใบครับ แค่นี้เองครับ ง่ายไหมครับพับเสร็จแล้วส่งมาอวดกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ